คำถามสำหรับแฟนผีแต่แฟนทีมอื่นก็ตอบได้ครับกับคำถามที่มีอยู่ว่าด้วยงบประมาณที่จำกัดของแมนยูเต็ดคุณคิดว่าแมนยูเต็ดควรทุ่มเงินให้กับกองหน้าหรือผู้รักษาประตูเป็นสำคัญอันดับแรกผมมีตัวเลือกอยู่ 3 ข้อครับตัวเลือกที่ 1 ซื้อผู้รักษาประตูราคาแพงอย่างอังเดโอนาน่าและซื้อกองหน้าราคาถูกเพื่อเก็บเงินเอาไว้ทุ่มในตลาดรอบหน้าหรือรอเซ็นแฮร์รี่เคนฟรีในซัมเมอร์หน้ากองหน้าราคาถูกก็อย่างพวกลาสมุสฮอยลุนครับตัวเลือกที่ 2 ครับซื้อผู้รักษาประตูราคาถูกสักไม่เกิน 40 ล้านและซื้อกองหน้าราคาแพงเลยอย่างพวกแฮร์รี่เคนวิกเตอร์โอซิมเฮนหรือกอนซาโลรามอสหรือจะเป็นตัวเลือกที่ 3 ครับก็เซ็นฟรีดาวิดเดกากลับมานี่แหละแล้วก็เอาเงินไปทุ่มกับกองหน้าราคาแพงๆและใน 3 ตัวเลือกนี้เพื่อนๆคิดว่าตัวเลือกไหนเหมาะสมกับแมนยูเต็ดตอนนี้มากที่สุดและสำหรับผมความคิดเห็นส่วนตัวผมชอบตัวเลือกที่ 2 เพราะผมมองว่าผู้รักษาประตูก็สำคัญกองหน้าก็สำคัญกับระบบของเอริกเทนฮากดังนั้นการหาผู้รักษาประตูที่มีราคาไม่แพงมากอย่างเดวิดไลย่าก็อาจจะตอบโจทย์สักประมาณ 30-40 ไม่เกินนี้ส่วนกองหน้าครับที่ผมอยากให้ทุ่มกองหน้าราคาแพงเลยในตลาดรอบนี้ครับเพราะผมมองว่าหากกองหน้าที่แมนยูเล็งๆอยู่ในตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยราคาก็คิดว่ามันแพงมากแล้วและในตลาดรอบหน้าถ้าผลงานพวกเขาเหล่านี้ดีผมว่าค่าตัวเขาก็จะพุ่งขึ้นไปอีกส่วนแฮร์รี่เคนครับแม้ว่าจะฟรีเอเย่นในซัมเมอร์หน้าครับผมก็ไม่รู้ว่าตัวเขาจะมาแมนยูเต็ดจริงๆหรือเปล่าหรือเขาอยู่กับสเปอร์ต่อในฤดูกาลนี้และผลงานของสเปอร์มันดีขึ้นมาตัวเขาก็อาจจะเปลี่ยนใจก็เป็นได้เพื่อนๆคิดเห็นอะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดรายการโปรดเพื่อที่ฟุตบอลจะได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณกับ DOF Football ครับ